ทุกคนรอบข้างคนก็จะบอกแต่ว่าตั้นเลิกเถอะไปต่อไม่ได้ละ ผมก็ตอบได้อย่างเดียวว่าไม่เป็นไรผมผมทนได้
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Success Story ไขกลยุทธ์สู่ความสำเร็จครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับเรื่องราวของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เพื่อจะสร้างแรงบันดาลใจ และทำให้เห็นถึงโอกาสในเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนให้กับคุณผู้ชมครับ และสำหรับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับเจ้าของความสำเร็จที่เราจะมาไขกลยุทธ์ของเขากัน นั่นก็คือคุณกฤษชานนท์ห่อทองคำผู้ก่อตั้งและเจ้าของบริษัทไอออนิคจำกัดครับ ซึ่งความน่าสนใจของเขาก็คือ เขานั้นมีความคิดริเริ่มที่ดีทำให้จากผู้ที่ขายปุ๋ยอินทรีย์ขนาดเล็ก มาปัจจุบันนี้นะครับ เขาเป็นผู้ขายปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพที่มีธุรกิจขนาดร้อยล้านไปแล้วครับ เขาทำได้อย่างไรนั้นเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าครับ และตอนนี้ครับผมก็พบคุณตั้นแล้วนะครับ คุณกิตชานนท์ห่อทองคำครับ ซึ่งเป็นเจ้าของนะครับ ผู้ประกอบการบริษัทไอออนิคจำกัดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ
ครับครับผมพูดถึงเรื่องของปุ๋ยแนวทางเลือกใหม่นะครับไอออนิคเองเนี่ยถือได้ว่าประสบความสำเร็จในเรื่องนี้อย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
อยากทราบความเป็นมาครับว่าคิดมาอย่างไรครับ ถึงได้มาเป็นไอออนิคจนถึงทุกวันนี้ได้ครับ
สำหรับบริษัทไอออนิคของเราเนี่ยเราจะก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยปีนี้เป็นปีที่แปด
ครับ
นะครับ ก็เราตั้งขึ้นมาเนี่ยเพราะเราเนี่ยตั้งใจจะทำมากกว่าเรื่องของปุ๋ยด้วยนะครับเราตั้งใจจะทำเรื่องของนวัตกรรม
ครับ
การเกษตรนะครับที่เป็นสมัยใหม่
ครับ
นะครับ
ในช่วงเริ่มแรกเองทำไมต้องเลือกว่าเป็นปุ๋ยอะครับ
ผมเนี่ย จบทางด้านสายวิศวกรรม
ครับ
นะครับแล้วก็ พอจบมาเสร็จก็ไปทำงานเนี่ยรับราชการด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ ต่อมาเนี่ยก็ได้เห็นว่าอะไรบ้างที่เป็นเนื้อแท้ของประเทศไทย
ครับ
ผมเห็นว่าวงการ ท่องเที่ยวและวงการเกษตรเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับประเทศไทย
ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยก็ชอบแล้วก็อยากจะพัฒนาเรื่องวงการเกษตร ก็เลยเริ่มหา partner แล้วก็จับเข้ามาทำธุรกิจทางด้านตรงนี้เข้ามาครับ
อืมครับก่อนหน้านี้เองรับราชการอยู่นี่ทำเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรไหมครับ
ไม่เกี่ยวเลยครับ
อ๋อไม่เกี่ยวเลยเหรอครับแต่ว่าเราก็มองไปว่าจุดไหนที่เป็นจุดแข็งสำหรับประเทศเราเองนะครับคุณต้นครับผมสงสัยจังเลยครับด้วยความที่เราเองก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรมาก่อนนะครับเป็นวิศวกรรมมาด้วยซ้ำนะครับในส่วนนี้เองเนี่ยไปนำความรู้มาจากไหนครับถึงได้ทำธุรกิจนี้ขึ้นมาได้ครับ
ไม่เกี่ยวเลย ใช่ เริ่มต้นเนี่ยผมไม่ได้มีองค์ความรู้ทางด้านตรงนี้มาก่อนนะครับก็แต่ว่าโชคดีที่ได้ร่วมกับต่างประเทศนะครับ
ครับ
ออสเตรเลียมาเลเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์ ผมได้ร่วมทุนกับเขาแล้วก็นำนวัตกรรม
อืม ครับ
เข้ามาเริ่มทำนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยนวัตกรรมที่ได้มาเนี่ยเราก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น
อืม ครับ
นะทุกวันนี้เนี่ยเราขยายแล้วเราพัฒนาวิจัยและพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมากกว่าตอนที่เรานำองค์ความรู้จากต่างประเทศเข้ามาด้วยซ้ำจนตอนนี้เนี่ยประเทศเหล่านั้นเนี่ย นำเข้าผลิตภัณฑ์จากที่นี่
ตอนนั้นเนี่ยเราได้มีการเริ่มต้นกิจการยังไงครับ
พอเริ่มต้น ทาง นักลงทุนเนี่ยก็พาผมเนี่ยไปดูเทคโนโลยีที่ต่างประเทศ
ครับ อืม
ว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็กลับเข้ามาเนี่ยเรามาร่วมกันเปิดบริษัท
ครับ
นะครับแต่ปัญหาเยอะมากเพราะว่าประเทศไทยเราไม่เหมือนกับที่ออสเตรเลียหรือว่าที่ฟิลิปปินส์หรือว่าที่มาเล
ครับ
นะครับ วงการเกษตรเราแตกต่างกันมากเราก็เริ่มต้นจากความที่ไม่รู้อะไรเลย
อืม ครับ
ทำให้ สองถึงสาม ปีแรกเนี่ยบริษัทค่อนข้างจะ ล้มลุกคลุกคลานพอสมควรประเทศไทยของเราเนี่ยเราก็มีเจ้าปุ๋ยเจ้าเก่าแก่ดั้งเดิมนะครับที่มาจากต่างประเทศด้วยแล้วก็เป็นยักษ์ใหญ่ในประเทศด้วยแล้วก็รวมทั้งถึงความที่ยังศึกษาตลาดไม่ดีพอของที่บริษัทด้วย
อืม ครับ ครับ อืมครับก็เลยทำให้อาจจะต้องล้มลุกคลุกคลานกันอยู่นะครับจุดนั้นเองเนี่ยเราทำอย่างไรครับที่จะแปลงสภาพจากความคิดเดิมๆของเกษตรกรเองนะครับจากผลิตภัณฑ์เดิมๆที่เขาเคยใช้อยู่กับการที่เราเองเป็นบริษัทนะครับที่เรียกได้ว่ามีการนำความรู้ต่างๆองค์ความรู้เนี่ยจากต่างชาติเนี่ยเข้ามา ไงครับให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเกิดจุดเด่นขึ้นมาแล้วก็สร้างความยอมรับให้กับเกษตรกร
ขั้นแรกผมเปลี่ยนแนวคิดตัวเองนะครับแล้วผมพยายามทำตลาดไม่เหมือนกับที่คนอื่นเขาทำ
ครับ
นะครับ เช่น ก่อนหน้านี้เนี่ยเราไปขายตามร้านขายปุ๋ยต่างๆตอนนี้เราก็ไม่มีเลย
อืม
คนที่จะขายผลิตภัณฑ์ของเราคนที่จะขายนวัตกรรมของเราต้องขายเฉพาะของบริษัทเราเท่านั้นเลย
ครับ
นะครับ
อ๋อก็คือต้องเป็นของเราอย่างเดียวนะครับเหมือนกับว่าเราเป็นตัวเลือกเดียวเลย
ใช่ใช่ เป็นตัวเลือกเป็นเป็นตัวเลือกอันเดียวเลยนะครับ
อืมครับช่วงแรกๆเรามีการบริหารจัดการอย่างไรครับให้ให้บริษัทเนี่ยสามารถเติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้ครับ
ค่อนข้าง วุ่นวายนะครับเวลาคนที่จะตั้งบริษัทใหม่ๆเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่า
ครับ
เราทุนน้อยด้วยนะครับสู้กับบริษัทยักษ์ใหญ่อื่นๆก็ไม่ได้นะครับคนของเราก็ก็จำนวนก็ไม่ได้เยอะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำอย่างแรกก็คือเราต้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็ศรัทธาในสิ่งที่เราทำอยู่
ครับ
นะครับ
อืม
และ ผมสำหรับผมเองนะครับผมคิดตั้งแต่เริ่มต้นถึงจนถึงวันนี้ว่าจริงๆผมไม่ได้ทำธุรกิจเพื่อเงิน
ครับ
จริงๆผมทำธุรกิจเพราะผมอยากจะสำเร็จอยากจะช่วยเกษตรกรจริงๆ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับและในช่วงนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูผลิตภัณฑ์ครับผลิตภัณฑ์ไอออนิคเดี๋ยวเราไปดูผลิตภัณฑ์กันเลยครับ ครับ
สำหรับบริษัทไอออนิคของเราเนี่ยเรามีโรงงานอยู่สองโรงด้วยกันนะครับโรงงานทางด้านนี้เนี่ยจะเป็นโรงงานสกัดปุ๋ยน้ำ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์แบบน้ำนะครับแล้วเรามีอีกโรงหนึ่งที่เป็นโรงงานปั้นปุ๋ยเม็ด
ผลิตภัณฑ์ครับ ครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ประเภทประเภทเม็ดทั้งหมดนะครับ ก่อนที่เราจะไปเยี่ยมชมเรื่องของกระบวนการผลิตนะครับ
ครับ
ผมก็พามาเยี่ยมชมในอีกส่วนหนึ่งที่เป็นหัวใจของบริษัทไอออนิคนะครับก็คือเรื่องของห้องแลบเราใช้ห้องแลบในการตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะครับเราเน้นเรื่องการควบคุมคุณภาพเราใช้ห้องแลบในการวิจัยผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับแล้วนอกเหนือจากนี้เรายังรับเรื่องของบริการการตรวจดินสำหรับเกษตรกรด้วย
ครับ ครับ อืม
นะครับซึ่งตรงบริการตรวจดินสำหรับเกษตรกรหรือลูกค้าของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าจะช่วยเกษตรกรในการลดต้นทุนค่าปุ๋ยได้อย่างแท้จริงนะครับแล้วก็จะได้รู้ว่าสาเหตุหลักในการปลูกพืชของเกษตรกรไม่โตเป็นเพราะอะไร
ครับ ครับ ในหลักการผลิตปุ๋ยของเราเองเนี่ยเราจะต้องวิเคราะห์ส่วนไหนเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยครับในการที่จะผลิตปุ๋ยออกมาให้มีประสิทธิภาพนะครับ
ปุ๋ยเนี่ยก็คืออาหารทุกอาหารทุกธาตุสำคัญทั้งหมดเหมือนกับคนเราเเรื่องบางเรื่องเราต้องการไม่เยอะแต่ก็ต้องได้รับหนักไปตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้เหมือนคนเราอย่างเงี้ยถ้ากินโปรตีนเยอะไป
อืม ครับ ครับ
มันโตผิดส่วน
อ่า
โปรตีนไม่สำคัญแต่ว่ามันก็จะผิดส่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยความครบถ้วนแล้วก็ตรงตามจังหวะช่วงอายุของเขาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
สำหรับโรงงานฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นโรงงานผลิตปุ๋ยเม็ดซึ่งเราก็จะผลิตทั้งส่งออกแล้วก็ผลิตในประเทศด้วยนะครับ
ครับ ครับ อืมครับ
ผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่นะครับเราก็จะมีทั้ง ส่วนที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าสารเสริมที่เป็นอินทรีย์เนี่ยเราก็จะใช้ตราแบรนด์ว่า Wonder นะครับมันก็จะมีอยู่สามตัวด้วยกัน
ครับ เอ่อสามตัวแบบนี้อืม
ครับอันนี้ก็จะใช้ในแตกต่างเรื่องของดินแตกต่างกันเรื่องของพืชแล้วก็ช่วงอายุ
ครับ
ในส่วนของการผลิตนะครับเเราก็จะนำสารสกัดที่เราได้มาจากโรงงานฝั่งนู้นนะครับโรงงานผลิตภัณฑ์แบบน้ำนะครับนำมาแล้วก็มาเตรียมกับพวกแร่ธรรมชาตินะครับกับพวกสารสกัดจากอินทรีย์ต่างๆนะครับเอามารวมกันแล้วเราก็จะขึ้นรูปเม็ดนะครับหลังจากขึ้นรูปเม็ดเราก็จะทำการเคลือบ
ครับ ครับ ครับ
สองชั้นนะครับ
ต่อปีเนี่ยพูดถึงกำลังการผลิตเนี่ยเยอะไหมครับ
ปีหนึ่งนะครับประมาณ สองหมื่น ตันครับ
อันนี้คือเฉพาะในประเทศครับ
ส่งออกก็อีกเท่าตัวหนึ่ง
อีกเท่าตัวหนึ่งเลย อย่างความนิยมของเกษตรกรต่างประเทศนี่เขานิยมในปุ๋ยของเราขนาดไหน
ค่อนข้างนิยมนะครับเป็นเพราะว่าพอพูดว่าประเทศไทย
ครับ
นะครับในมุมมองของชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะมองว่าเราเก่งมากเรื่องการเกษตรนะครับทั้งๆที่เราไม่เคยจะผลิตปุ๋ยเองเลยแล้วก็น่าแปลกอย่างหนึ่งด้วยว่าประเทศไทยเรานำเข้าปุ๋ย
อื ม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่บริษัทเล็กๆ เอส เอ็ม อี เล็กๆของเราตรงนี้เนี่ยเรากลับเป็นผู้ส่งออกปุ๋ย
อืม
เรื่องบางเรื่องเป็นไปไม่ได้แต่เราก็ทำได้ครับ
ครับ
เมื่อถึงมือเกษตรกรนะครับสิ่งที่สมควรจะต้องเอ่อป้องกันไว้หนึ่งก็คืออย่าให้โดนแสงแดดโดยตรงนะครับสองให้หลีกเลี่ยงความชื้นนะครับข้อที่สามก็คือพยายามใช้งานให้เร็วที่สุดนะครับถึงแม้ว่าปุ๋ยหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเราจะเก็บได้ประมาณปีถึงสองปีก็ตามแต่ยิ่งใช้เร็วแค่ไหนก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็คุณภาพก็ยังดีอยู่แค่นั้นครับ
ครับ อืมครับ อืมครับ อืมเอาละครับคุณผู้ชมนะครับเราก็ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของ ไอออนิค นะครับเป็นที่รู้จักพอสังเขปแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปนั่งพูดคุยครับกับคุณตั้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการต่างๆนะครับโอกาสที่เข้ามาสนับสนุนนะครับให้ธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จขึ้นมาได้เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันเลยครับ